ครับสำหรับใน หัวข้อนี้ครับนักเรียนครับเราจะมาดูเรื่องของการ ตัดภาพนะครับจาก โดยใช้โปรแกรม Adobe Photoshop นะครับในวันนี้นะครับ ครับเราจะมาเริ่ม กันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ ให้เปิดโปรแกรม Adobe Photoshop ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้ว เปิด นะครับ ภาพที่เราต้องการตัดนะครับ มาที่เมนูไฟล์แล้วเลือก Open นะครับ จะมีหน้าต่าง Open ขึ้นมานะครับ เลือก แล้วเราก็ไปเลือกภาพที่เราต้องการจะตัดนะครับ สมมุติว่าครูจะเลือกภาพ Butterfly 1นะครับ กดโอเคมานะครับ ก็จะเป็นภาพนี้เราต้องการตัด ตัวผีเสื้อตัวนี้นะครับ มาใส่ในงานของเรานะครับ งานเราก็เปิดไว้แล้วนะครับ ก็คืองานที่เป็นตัว กรอบภาพที่เราสร้างไว้แล้วนะครับ อ่ะ คราวนี้เราจะมาตัดในส่วนของตัว ผีเสื้อนี้นะครับ เราก็มาเริ่มกันเลยครับ อุปกรณ์หรือเครื่องมือที่เราใช้ในวันนี้ก็มาที่ เครื่องมือ Tool นะครับ เสร็จแล้วก็ใช้ เครื่องมือที่ชื่อว่า Pen Tool นะครับ Pen Tool นะครับ ตัวนี้ครับ เป็นเหมือนปากกาหัวตัดตัวนี้นะครับ คราวนี้เราจะเริ่มตัดนี้เนื่องจากว่าภาพมันจะมีขนาดค่อนข้างจะเล็กนะครับ เราจะใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า Navigator นะครับ ตัวนี้นะครับ หน้าต่างนี้นะครับ Navigator นะครับ ในการขยายหรือย่อขนาดของภาพนะครับ โดยมีแถบเปอร์เซ็นต์ให้เราขยายเข้าไปนะครับ สมมติขยายเข้ามาปุ๊บ นะครับ แล้วก็เลือกแถบนะครับ คุณจะเริ่มตัด การตัดก็คือการคลิกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ลากเมาส์มา คลิกตามขอบรูปไปเรื่อยแบบนี้นะครับ คลิกไปเรื่อยแบบนี้ ครับ แล้วก็ย่อหน้าต่างลงมานะครับ สมมุติว่าถ้าทำผิดนะครับ หรือว่าไปกดตัดผิดขึ้นมา อย่างเช่น ไปกดตรงนี้นะครับ ก็ใช้เครื่องมือ History ในการย้อนกลับนะครับ เครื่องมือนี้นะครับ History กดย้อนกลับขึ้นไปก็จะย้อนกลับงานขึ้นมานะครับ ก็กดมาเรื่อยๆครับ ใช้ Pen Tool อันนี้ครูอาจจะตัดหยาบไปสักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ แต่จริงๆแล้ว นะครับ เราจะ ในการตัดนั้นเราควรจะใช้ ความพิถีพิถันสักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อ จะทำให้งานนั้นออกมาดูดีนะครับ ตัดใหม่นะครับ คุณครูเริ่มตัดมานะครับตอนนี้ก็อยู่ที่หัวของผีเสื้อ นะครับ เลื่อนขึ้นมาเรื่อยๆ คราวนี้มาเลื่อนขึ้นมาแล้วนะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวตรงนี้จะขยายให้ดู สังเกตว่า มันจะมาชนกับ ตัวที่เริ่มต้นนะครับ นักเรียนนำ เมาส์มานะครับ ที่เป็นเครื่องมือ Pen Tool อยู่นะครับ มาวางตรงจุดเริ่มต้นนะครับ มันจะมีตัวสัญลักษณ์สีขาววงกลมเล็กๆ ตรงข้างๆ Pen Tool ขึ้นมานะครับ คลิกหนึ่งครั้ง สังเกตว่าจุดจะหายไปเหลือแต่เส้นนะครับ ต่อมาครับ เมื่อเหลือแต่เส้นแล้วนะครับ ย่อรูปลงมาครับ คลิกขวาภายในรูปครับ เลือกคำว่า make selection คือการสร้าง การเลือกนะครับ สร้างการเลือกนะครับ make selection feature radius ตรงนี้ก็คือความการฟุ้งกระจายของขอบภาพนะครับ สมมติ ยกตัวอย่างตรงนี้ครูใส่แค่1ก็จะมีการฟุ้งกระจายน้อยนะครับ ถ้ามากขึ้นถ้าใส่ 10 20 การฟุ้งกระจายก็จะเยอะนะครับกดโอเค นะครับ เมื่อกดโอเคแล้วจะมีเหมือน การเลือกจะเสร็จสิ้นนะครับ จะมีตัวมดวิ่งแบบนี้นะครับ คือพร้อมที่จะ นำภาพผีเสื้อไปใส่แล้วนะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนเครื่องมือครับ ต้องการย้ายตัวผีเสื้อนี้ไปนะครับ ใช้เครื่องมือ ที่ชื่อว่า move to นะครับ move to นะครับ คลิก move to เสร็จแล้วเปิดหน้าต่างขึ้นมา หน้าต่างกรอบภาพครับ ที่เราต้องการนำภาพผีเสื้อไปวาง นะครับ วางให้มันมองเห็นทั้งสองหน้าต่างนะครับ เสร็จแล้วใช้เครื่องมือ move to ครับ มาเลือกที่ตัวผีเสื้อครับ สังเกตไหมครับ คลิกค้างแล้วลากมาครับ ลากมาแล้วก็มาปล่อยที่งานของตัวเองครับ แล้วปล่อยเมาส์นะครับสังเกตว่าก็จะ ผีเสื้อนี้ก็จะมาแล้วนะครับ เมื่อผีเสื้อมาแล้วดูนะครับ สังเกตว่าขนาดมีขนาดใหญ่นะครับ ดังนั้น เราสามารถย่อขยายหรือหมุนรูปนี้ได้นะครับ มาที่เมนู Edit แล้วเลือก Free Transform ครับ Free Transform นะครับ อาจจะมี จุดหมุนต่างๆนะครับ ย่อขยายต่างๆขึ้นมาเป็นเฟรมขึ้นมานะครับ สามารถย่อขยายได้เห็นไหมครับ สามารถย่อขยายได้ หรือ นำเมาส์มาไว้ที่ขอบครับตรงมุมใดมุมหนึ่ง นะครับ ก็สามารถที่จะหมุนผีเสื้อได้เช่นเดียวกันนะครับ สมมติหมุนแบบนี้นะครับ วางงี้ เมื่อ ตกแต่งภาพเรียบร้อยแล้วนะครับ หมุนเรียบร้อยแล้วต้องการที่จะ พร้อมแล้วนะครับ ที่จะออกจากโหมดนี้นะครับ ก็กดปุ่ม Enter หนึ่งครั้ง นะครับ คราวนี้ก็จะได้ผีเสื้อขึ้นมานะครับ สังเกตนะครับที่ layer จะมี layer background ที่เป็นกรอบอยู่นะครับ แล้วจะมี layer ผี layer หนึ่งซึ่งเป็น layer ที่เราเพิ่งตัดมาเมื่อกี้ครับ layer ผีเสื้อเนี่ย ขึ้นมาอีกหนึ่งภาพนะครับ layer หนึ่งจะมีผีเสื้ออยู่นะครับ สังเกตว่าจะเลื่อนได้แบบนี้ครับ นี่คือการตัดภาพอย่างง่ายนะครับ โดยใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า Pen Tool และ Move Tool ครับ